หลักฝั่งลาว
สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
มาเที่ยวฝั่งลาว
มาอีกแล้วครับ วันเสาร์ครับ
ครับเจอคนหล่ออีกแล้วครับ
ครับ
ครับ
ดูผ้าม่านให้สวยครับ โฆษณาให้หน่อยกี่เมตรครับ
ครับ
ผ้าม่านนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
สูง1.50 เมตรกว้าง2 เมตรครับ
ครับ
คู่ละ350
350ลดได้ไหม
ลดได้
ครับ
แถมคนขายด้วย
ครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นด้าน กางเกงยีนครับ อากาศเย็นๆครับวันนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ
ดูดงยีนมาดูดงยีน
เริ่มเย็น ครับวันนี้ดงยีนครับกำลังแจกหรือขายยังไงครับพี่นี่
เอาขายครับขาย
โอ้ทั้งแจกทั้งขายทั้งแถมทั้งลด
รถแรงรถแจกฟรีเลย
ครับ มานะครับวันนี้วันเสาร์ ตลาดนัดเมืองคงตอนเช้าครับ เลือกเลยครับซื้อตัวแถมตัว
วัดเอวได้นะครับ
โอ้คนเยอะมากครับเนี่ย ของแกดีจริงๆกางเกงยีนสวยๆครับราคาถูกครับ มีหลายไซส์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านเขียงไม้ คือบอกเข็นขาย
เข็นออกมาแล้วค่ะ
เสื้อผ้าครับ อากาศเย็นๆครับวันนี้ พี่น้องกำลังเริ่มเดินเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ
วันนี้แม่ฉันบ่นอยู่พอเห็นมาได้สด
โอ้ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อากาศเย็นครับวันนี้เสื้อกันหนาวน่าจะได้ขายแล้วพี่เนาะ
โอ้ยอากาศดีอากาศดี ได้ครับได้
ครับ ขาออกมาดูกันเยอะๆนะครับ
ใหญ่ครับวันนี้
ครับตลาดเมืองคงวันนี้นัดใหญ่มากวันเสาร์
หลายอย่าง
วันนี้คนน่าจะเยอะสวัสดีครับ
ข้าชาวนาไปด้วย
ครับพี่น้องกำลังเริ่มเดินออกมาครับตอนนี้อากาศก็เย็นดี ข้าวจี่ปิ้งไม่ทันแล้วครับ สวัสดีจ้าแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
อร่อยนะคะ
พี่น้อง ครับ วันนี้คนจะเยอะอยู่ครับดูสถานการณ์
พูดว่าอะไร
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ทำไม่ทันเลยเนาะ
กำลังขายค่ะ
จ้าโอ้เดี๋ยวขายดีไม่มีเวลาคุยเลยวันนี้เขา
นั่นเดี๋ยววันนี้ขายดีจ้า
ทำเร็วๆเอามาเยอะไหมเนี่ย
ข้างล่างอีกเยอะจ้า
ครับ สินค้าเรามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านรองเท้า อันนี้รองเท้ามาแต่เช้าเลย สวัสดีครับ หนาวนี่ ครับ โอ้ อากาศเย็น หนาวแต่ว่าก็ขายดีอยู่ดอก ครับ ตรงนี้ก็เสื้อผ้าชุดกีฬาครับ คนเริ่มออกมาเยอะครับ นี่ก็ขายทั้งหมูปิ้งสวัสดีครับเฮีย
ครับ โชว์รอหน่อยโชว์รอหน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะไปเปิดเฟซดู
ได้ ตาอี๊ดพาเที่ยวนะ
พาเที่ยวนะคะ
อีทพาเที่ยว
เนี่ยมีหมูปิ้ง
เที่ยวที่แล้วก็ดูไว้แล้ว
ข้าวเหนียวหมก
หมูปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกนะคะ
ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือก ฝั่งนี้จะเป็นแป้งปิ้ง สวัสดีครับพี่ ไลฟ์สดครับ โอ้เขาเนาะไม่ร้อนเนาะบรรยากาศพอดีเลยอุ่นๆนั่งผิงไฟพร้อมครับย่างไปด้วย พี่น้องกำลังเริ่มเดินครับ สวัสดีครับพี่ มาอีกแล้วครับมีดจอบเสียม สินค้าเยอะแยะครับ เร็วๆหนูเร็วๆไลฟ์สดอีกแล้วครับพี่น้อง มาครับมาเด้อวันนี้สินค้าเราเยอะแยะเลย เสื้อผ้าอาภรณ์ครับอากาศเย็นๆครับเสื้อกันหนาวน่าจะได้ขาย พี่น้องก็มาเยอะแยะครับ เป็นด้านน้ำหอมสวัสดีครับ เสื้อผ้ามีแต่สวยๆครับ เสื้อกันหนาวสวัสดีครับพี่รูปหล่อ ครับ หนาวแล้ว เสื้อกันหนาว มีแต่สวยๆครับ ตรงนี้จะเป็นด้านเสื้อยืด ปลา ตู้ปลาน้อย อาหารปลามีขาย เป็นไม้ใบด่างครับสวยๆ ขายเบียร์เท่าไรเนี่ยเนาะ
มีหลายราคา อันนี้800ค่ะ อันนี้ 200อันนั้นอีพีด่างขาว
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนั้น600
โอ้โหไม่แพงดอกขนาดนี้เนาะ
อันนี้ ไหลมาชมพูด่าง
โอ้
สเปซอันนี้500
ครับ สวยๆครับหนูเดี๋ยว
ก็ 50 บาท มอนสเตอร่า
โอ้
อีพีเขียว 150อันนี้อีพีด่าง
ครับ ครับ มานะครับวันเสาร์ครับตลาดนัดเมืองคงตอนเช้าครับ ไม้ด่างก็มีมาขายครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ